ปอเปี๊ยะยูทูบเบอร์สาวคนดังโพสต์เล่าประสบการณ์ เรียกว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับปอเปี๊ยะพีพี The Creative ยูทูบเบอร์สายนางงาม ชื่อดังกันอย่างล้นหลามเมื่อเธอได้ออกมาแชร์เรื่องราวของตัวเอง โดนดาราตบกลางห้าง พร้อมเผยว่าจะเล่าประสบการณ์โดนดาราตบกลางห้าง ให้ฟังตอนนั้นทำงานเป็นครีเอทีฟบริษัทอีเวนต์ บริษัทเราได้รับเลือกให้จัดงานอีเวนต์กลางห้างดังแถวๆบางนาเพิ่งเปิดใหม่ได้ หนึ่งถึงสอง ปี บริษัทเราเชิญศิลปินรุ่นใหญ่ท่านหนึ่งมางาน ทีมงานประชุมแบ่งงานกัน พี่บอกให้เราไปดูแลดาราท่านหนึ่ง เขาเอาใจยากหน่อยฝากด้วยนะ แกทำได้อยู่แล้วหน้าที่นี้ ประชุมเสร็จมีคนมากระซิบบอกเราว่า จริงๆไม่มีใครอยากทำหน้าที่นี้ เช้าวันงานเราไปเคลียร์ที่จอดรถห้างที่ดีที่สุด ติดประตูห้าง ติดทางเข้าไปห้อง standby ศิลปิน ตามธรรมเนียมก่อนงานอีเวนต์เริ่ม เราต้องพาศิลปินเข้ามาที่ห้อง standby เพื่อเปลี่ยนชุด touch up brief คิวงานใดๆ เราได้ที่จอดรถเราตรงไหนก็โทรไปบอก ขอป้ายทะเบียนพอเขามาปุ๊บ เราก็จะพาเขาไปนั่งในห้องพักศิลปิน แต่ศิลปินท่านนี้เขาปฏิเสธที่จะไปห้อง standby ขอไปหน้างานเลย ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลางานเริ่ม อีกตั้งสองชั่วโมง เราวอปรึกษาทีม ทุกคนบอกให้พาเขามาได้ เราก็เดินนำเขาไปที่จัดงาน คือเราเดินนำหน้าเขา เพราะเรารู้ว่างานจัดตรงไหน ระหว่างเดินจู่ๆเหมือนมีอะไรมากระแทกหลังดังพัว แรงมาก ดังมาก และเจ็บมากๆ หันไปถึงได้รู้ว่าดาราคนนี้ใช้มือตบหลังเรา แกพูดเสียงดังมาก ทำไมถึงเดินไกลขนาดนี้ เดินไกลมาก คนหันมามองกันหมด แต่เราก็ตั้งสติพาเขาไปที่งาน ซื้อน้ำดื่มให้ที่สตาร์บัค ดูแลเขาจนจบงาน เพื่อนๆทีมงานก็ผลัดกันมาช่วยดูแล แต่จำได้ว่า อายก็อาย เหนื่อยก็เหนื่อย ความรู้สึกก็เสีย ทุกคนบอกว่าเป็นเรื่องปกติ ตอนนั้นเราได้แค่ปลอบตัวเอง พูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ อย่าเก็บมานั่งคิดให้เสียเวลา คิดซะว่าจบงานนี้ไป เรายังมีหลายงานรออยู่ ทุกวันนี้ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปี ไม่ได้ทำงานประจำแล้ว แต่เรามีความรู้สึกผิดกับตัวเองว่าทำไมตอนนั้นเราถึงยอมให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายเราได้ง่ายๆแบบนั้น และยิ่งเป็นที่สาธารณะด้วย ยิ่งไม่ควรเลย อยากบอกทุกคนที่โดนแบบนี้ให้กล้าพูดกล้าปกป้องตัวเอง ตัวเราร่างกายเราเรามีสิทธิ์ที่จะดูแล อย่าปล่อยให้ผ่านไปเฉยๆ ไม่งั้นมันจะมีความรู้สึกแย่กับตัวเองแบบที่เราเป็นนี่แหละ วันนี้อ่านข่าวที่ดารารุ่นใหญ่ตบดารารุ่นน้อง แล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเจอ แต่ต่างกันตรงที่ดารารุ่นน้อง มีความกล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอกทนาย แต่คนในสังคมไทยบางคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าดารารุ่นน้องอยากดังบ้าง ทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่บ้าง มีความสัมพันธ์กับดารารุ่นใหญ่บ้าง บางคนเข้าข้างคนที่ทำร้ายร่างกายเขา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ส่วนตัวขอติดตามข่าวต่อไป และขอสนับสนุนให้คนกล้าที่จะปกป้องตัวเอง และต่อต้านคนที่ใช้ความรุนแรงในที่สาธารณะ เพราะไม่อยากเห็นใครมีบาดแผลในชีวิตรู้สึกผิดแบบเรา ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้าง มีความเห็นต่างได้นะ รออ่านและรอคืบหน้าของข่าวนี้เช่นกัน